วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงเช้าๆบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใสเย็นสบายณถ้ำกลางแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ ที่เราจะได้ สร้างความดี เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญ ต่อคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ เรียกได้ว่าเป็นวันเกิด ซึ่งอาตมาภาพ และโยมแม่ของอาตมาภาพนั้น ต้องขออนุโมทนาและกล่าวคำว่าสาธุ สาธุ สาธุ ไปยังคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัว วันนี้ ถือได้ว่า หนึ่งปี ได้เวียนมา บรรจบ ครบรอบ เนื่องในวันเกิดของคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ซึ่งโดยปกติแล้ว เมื่อถึง วันเกิด ทุกปีคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ท่านก็จะได้สร้างเมตตาบารมีทาน ได้ ดำเนินการด้วยการสร้างคุณงามความดีมากมายหลายอย่าง นะเรื่องของความดีก็ไม่เฉพาะวันเกิดเท่านั้น วันไหนๆเดือนไหนๆปีใดๆก็ตาม ก็สร้างคุณงามความดีมาโดยตลอด แต่ว่าปีนี้ คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนั้น ก็มีความตั้งใจ เหมือนเดิมไม่แปรเปลี่ยนแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะได้ ถวายปัจจัยมายังอาตมาภาพและก็ ให้อาตมาภาพนั้นได้ช่วยเป็นสะพานบุญ นะได้ไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงแล้วก็ลำเลียงมายังสถานที่ กว้างใหญ่ไพศาลซึ่งตรงนี้เป็นสถานที่ทุ่งนาสเก เป็นสระที่มีความกว้างใหญ่ แล้วก็ น้ำก็ใสสะอาด เหมาะในการที่จะได้ไถ่ชีวิตปลา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปไม่ทัน นะปลาเหล่านี้ก็คงจะต้องถูกปลิดชีพ แต่ว่าเราก็ไปอย่างทันท่วงทีจึงได้ไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียง แล้วก็ลำเลียงมายังสถานที่แห่งนี้ ทั้งหมดนี้ก็ สิบหก กิโลอนุโมทนาสาธุ สิบหก กิโลแล้วก็ เอ่อ ปลาที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นปลามีแต่ตัวใหญ่ๆกำลังตั้งไข่เดี๋ยวโยมแม่เอาน้ำมากรวดได้เด้อน้ำ เดี๋ยวนี้โยมแม่ของอาตมาภาพก็จะเป็นตัวแทนกรวดน้ำ ยังสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นสักขีพยานตามธรรมเนียมที่เราได้ ประพฤติได้ปฏิบัติเออเดี๋ยวค่อยกรวดก็ได้เนาะ เออ อ่ะคุณโยมแม่ปัญจรัตน์ดูทางนู้นก็อนุโมทนาเด้อ นะก็จะได้ฤกษ์งามยามดีช่วงเช้านี้ปลาก็จะได้ไปสู่ความเป็นอิสระ อ่าส่วนในช่วงเที่ยงหรือช่วงค่ำนะบางทีทางครอบครัวก็จะได้ มีการ ทานอาหารร่วมถ้วยกินกล้วยร่วมหวีพัดหมี่ร่วมถาด นะแล้วก็จะได้ นำโยมแม่ไปทานอาหารตาม ที่ชายหาดตามทะเลนะซึ่งคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพท่านก็อยู่ชะอำ นะบางทีก็โทรมาอาตมาภาพบ่อยว่าแม่กำลังทานข้าวนะไปเที่ยวทะเลตรงนั้นไปเที่ยวทะเลทางนี้นะก็โทรมาบอกโดยตลอดนะ อ่าอย่างนั้นก็จะได้ ให้ปลาเขาไปสู่ความเป็นอิสระภาพแล้วตอนนี้ปลาทั้งหลายเหล่านี้ถือว่ายังโชคดี นะที่จะได้มีชีวิตอยู่ไปอีกนานก็จะออกแม่แผ่ลูก แล้วก็จะ เวียนว่ายอยู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ใสสะอาด นะแล้วก็ปลอดภัยนะสถานที่แห่งนี้ อ่ะโยมแม่มาเป็น สะพานบุญปล่อยปลาเนาะอ่ะปล่อย ให้โยมแม่ปัญจรัตน์ได้เลยเห็น สิบหกกิโลเด้อโยมแม่ปัญจรัตน์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทส่วนปัจจัยที่เหลือเดี๋ยวอาตมาภาพจะไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง มอบให้กับผู้ยากไร้ เออ อ่ะยกยกยกขึ้นเลย เอออ่ะได้ไปสู่อิสรภาพแล้ว ยกขึ้นนี้ อ่านี่นี่ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ อ่าไปไปสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่ อ่ะ ยกมาทางนี้มาทางนี้มาเอออ่ะทางนู้นก็ได้ไปทางนู้นก็ได้ ไปไปสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่เด้อ เป็นปลาดุกนะเป็นปลาดุกโอ้ตัวใหญ่มากเลย นี่เขาก็จะไปสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่แล้วเขามีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย นะคงจะดีใจมากดำผุดดำโผล่ ถ้าเขาพูดได้เขาก็จะบอกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อนี่ดีใจ นะใต้พื้นน้ำก็จะมีสาหร่ายนะเขาจะได้อาศัยกินไป ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ก็ได้ไปสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่แล้ว ตัวใหญ่มากนะมีปลาตัวใหญ่มามารอรับ เออเอาไป
ยายสิบานเป็นลูก
มีความสุขเด้อโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพวันนี้วันดี นะเป็นวัน เกิดเป็นวันสำคัญ นะได้ทำบุญสุนทานในวันนี้เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุ โอ้เยอะแยะมากเลยตอนนี้ เขากำลังปรับตัว ซึ่ง มี ปลาในสระนี้เขาก็มาต้อนรับนะก็จะมีปลาตัวใหญ่โผล่ต้อนรับ อืม กำลังปรับตัว ปกติก็อยู่แออัด ยัดเยียด นะตอนนี้เขาได้สู่ความเป็นอิสรภาพแล้วก็เป็นที่น่า อนุโมทนา เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุ ฉะนั้นวันนี้วันเกิดของคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ นะก็อาตมาภาพ ขออ้าง อิงถึง คุณศรีพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ได้โปรดเมตตาดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ มีอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีความโชคดี มีความปลอดภัยมีความเป็นสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยความสุขความเจริญ มุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงสำเร็จแก่คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและก็ ครอบครัวแก่นโพทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ อาโยมแม่ไปกรวดน้ำตรงนี้เด้อ เอาเอาตรงนู้นก็ได้ตรงนู้น อาตมาภาพก็จะให้โยมแม่เป็นตัวแทนกรวดน้ำเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังมุตนาสาธุ เอาละตอนนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ และก็ทั่วชั้นฟ้า ทุกชั้นทุกภพ ทุกภูมิ นะก็ได้มาเป็นสักขีพยานให้กับคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ถือว่าบุญที่ได้ทำวันนี้ ส่วนหนึ่งก็จะสำเร็จเป็นประโยชน์แก่คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ในประการที่สองตั้งใจที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ ผู้เป็นแม่และพ่อปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลาย นะที่ วันนี้คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพได้ถือกำเนิดเกิดมาได้พบกับพระพุทธศาสนาได้สร้างคุณงามความดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดให้เราได้เกิดมาสร้างคุณงามความดี อย่างนั้นวันนี้ก็จะได้อุทิศส่วนกุศล นะทั่วทุกดวงจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะลูก นะที่จากไปก่อนหน้านี้แล้วก็ สรรพวิญญาณทั้งปวงไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณทุกภพทุกชาติทุกภูมิทุกชั้นวรรณะทุกภาษาให้บุญกุศลเหล่านี้ได้ทั่วถึงทุกท่านทุกคน นะโดยที่ไม่จำเพาะเจาะจงไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณนะแผ่แผ่เมตตาในการทำบุญครั้งนี้ นะให้ทั้งสามโลกทีเดียวทั้งโลก มามนุษย์นรกและก็สวรรค์ นะให้โดยไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณขอให้ท่านได้รับพลานิสงส์ที่โยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวได้ตั้งใจสร้างธรรมในวันนี้ หากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านมีความสุขขอให้มีแต่ความผาสุกยิ่งๆขึ้นไปด้วยเทอญอนุโมทนาสาธุ